เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะที่ผ่านมาตัวกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get the bank เท่ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านหนาวแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่ back และตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้มึงดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้ เอ้ย <laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกูแซะเดี๋ยวกูแวะ
หนึ่ง